ครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อาจจะเปิดตัวแปลกๆนะครับ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจักรพรรดิแห่งสายฝนนะครับ วันนี้เราจะมา solo rank นะครับ ใน rank Platinum กัน เอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลยดีกว่า โอเค ใน rank Platinum นะครับ ก็เล่นง่ายนะเล่นค่อนข้างที่จะง่ายหรือ เล่นชิวๆก็ได้ครับ โอเค มาลองดูว่าผมจะได้เล่นด้วงนะครับด้วง skin ใหม่นะครับ พอดี ไอ้นั่นได้มาครับ ไปดูครับผม ว่าผมจะได้เล่นด้วงหรือเปล่านะหรือว่าผมอาจจะได้เล่นตัวอื่นนะครับ ด้วงเขา buff มาด้วยนี่นะ ขอเล่นด้วงได้ไหมเพื่อน มาแล้วครับด้วง นี่ครับผม ผมว่าทุกคนที่ได้ยินเสียงผมอยู่นะ <coughs> นี่ครับด้วงหัว USB นะครับ ดูสิครับมันเท่ขนาดไหนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเกมนี้เรามีฮายาเตะมีด้วงมีซานิดนะครับซานิดเขาเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นเอมิลี่นะ เอาอีกแล้วฮะทุกคนเรามีคอนเทนต์อีกแล้วคือไม่มี roam ฉันจะเล่น roam ฮายาเตะไป roam สุดยอดไปเลย นี่แหละครับ rank ผมครับ rank ไทยนะครับ คือแบบว่าเขาจะแย่งกันแบบ roam หรือไม่ก็ป่านะครับ โอเค มาแล้วมาดูกันว่าผมจะเจอฮีโร่ตัวอะไรนะครับผม เป็นนาตายาอลิสยอนแวนหยาน ผมแพ้หยานในช่วง late game เพราะหยานในช่วง late game มันเก่ง แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไอ้นี่ขนาดไหนนะลองเล่นดูก่อนดีกว่า ถึงแพ้หรือชนะคลิปนี้ก็จะลงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องจักรพรรดิแห่งสายฝนด้วยล่ะครับผม โอเคเริ่มกันได้เลยนะครับ ถ้าภาพมันกระตุกกระตุกก็ให้รู้ไว้เลยนะครับว่าโทรศัพท์ผมร้อนนะครับ โทรศัพท์ผมมันร้อนนะครับนะ
ยินดีต้อนรับสู่
พอดีเล่นอยู่ในรถนะครับอัดอยู่ในรถนะครับเริ่มครับ
RO
นี่ โอเคด้วงจะออกไปประมาณนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวยครับเอฟเฟกต์นี่ครับเอฟเฟกต์การตีไม่มีท่าทางการ warp นะครับ ยอนมาช่วยเราฟาร์มหรือจะเอา buff เราเนี่ย นี่ครับสวยครับผม จริงๆผมชอบด้วง skin นี้นะ นี่ครับเอฟเฟกต์ สวยนะครับเอฟเฟกต์ สวยจัดเลย นี่คือท่าทางการพุ่งครับ ด้วงโดน buff มาด้วยที
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อาจจะไม่มีเสียงเพลงนะครับเพราะผมเปิดแล้วมันกระตุกนะครับ โอเคเวล3เรียบร้อยเดี๋ยวเวล4เดี๋ยวไปนะครับ เจอเป็นนาตาย่านะครับ โอ้ย้อนแย่งเราครับแบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แย่งเราสี่อ่ะ เขาแย่งเราทำไม แล้วผมก็ไม่สี่เอาชิดโอ้โห คนดีแรงไทยสุดๆไปเลย แล้วผมไม่สี่ไงแล้ว ค่อนข้างแรงครับหยานเนี่ย ผมก็ได้แค่ต่อเลือดนะครับไม่เวล4มันเล่นไม่ได้นะ โอเคมาแล้วครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจอคนแย่งเลเวล จริงๆผมจะขึ้นไปบวกเลนบนก็ได้นะแต่ผมไม่มีเวล4ไง ที่จริงนะ ค่อนข้างลำบากเล
An ally has been defeated.
ย เคส4แล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แวนฟอยฟรีเรียบร้อย ทีมไปไหนกันหมดอ๋อชีนี่แหละครับ คือแรงของผมตอนนี้แบบวุ่นวายสุดๆ
An enemy has been defeated.
แย่งปลาแถม จ่าตายนะ
An ally has been defeated.
หมีตายครับผม ทำให้เราเลเวลช้าไปอีกนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ใช่เรื่องปัญหานะครับ ด้วงค่อนข้างจะฟาร์มไวนะครับ
An ally has been defeated.
ระวัง ระวังโดนลัดก็พอครับ นี่ครับเอฟเฟกต์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
การกระโดดนะครับ สวยนะครับด้วง แต่ไม่รู้ว่าจะชนะได้เปล่า
ป้อมเลนกลางของเราถูก
Your team has
สวยครับผม
โจมตี
destroyed a tower.
ยอนแบบ ทำประโยชน์นะครับ
An ally has been defeated.
แล้วยังไงต่อ
An ally has been defeated.
โอ้โอ้กระโดดค้างไม่นะไม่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 
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โธ่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
สุดยอดไปเลยครับคนดีแรงไทยฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคครับซีซีครับผม
Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
ผมตายนะเนี่ย
Shut down. Enemy onslaught.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมตาย
Enemy bloodbath. Shut down.
ฝากดูแลป้อมด้วย
Your tower has been destroyed.
ไม่นะแรงฉัน
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
โถแล้วแบบแย่งฟาร์มแล้วมาบอกว่าสวยคืออะไร เยี่ยมไปเลย
An enemy has been defeated.
อย่าแย่ง จอนนายต้องคุยกับฉันแล้วล่ะ
An ally has been defeated.
ไม่ค่อยอยากจะไอ้นั่นเท่าไหร่เพราะยอนเขาแบบ แย่งฟ้ามา เที่ยแบบดิ โอเค จอฟ้า บัฟจะเกิดภายใน 8 วินาที กลาง ถ้าไม่กันกลางเราแพ้แน่ เพราะโดน เฮ้ย มาหน่อยเฮ้ย
You have defeated an enemy.
กันหน่อย กัน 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 กัน
Defeated. Enemy double kill.
จะไปไหนงั้นเหรอ
Your team has destroyed a tower. You have been defeated. An ally has been defeated.
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
Your tower has been destroyed.
อ้าว ชิต ทำไมเวลาทำคลิปดีๆ ทำไมมันต้อง 7 ต่อ 14 โอ้ย โดนยอนแย่งฟาร์ม
Your team has destroyed a tower.
โดนยอนแย่งฟาร์มยังไม่พอครับ
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. An ally has been defeated.
นะครับ กลับ
Enemy double kill.
อย่าล้ำหมดเลย เฮ้ย กะว่าจะมารีวิวสกินดีๆ จริงจังซะงั้น
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
8 ต่อ 17 อือหือ ที่ดีมากเลยอะ ตายนะ
You have defeated an enemy.
ศัตรูเรดป่าเราแล้ว
โอ้ย ร้อน ครึ่งหลอดฮะ กด
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Dark Slayer has been defeated.
Shut down. An ally has been defeated.
หยาน
An enemy has been defeated.
เกมนี้ดูทรงน่าจะยื้อนะ
You have been defeated.
น่าจะ
An ally has been defeated.
ไม่ใช่เพราะทีแบบ ยอนแย่งฟาร์มผมพูดจริงๆเลยผมพูดจากใจเลยคือยอนแย่งฟาร์ม
An ally has been defeated.
1-3 คืออะไร โอ้โห
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
น่าจะแพ้ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมจะลองพยายามเล่นอย่างสุดความสามารถนะครับผม โอเค ผมจะพยายามเล่นสุดความสามารถที่ผมเล่นได้นะครับ ไปนะครับ
You have defeated an enemy.
ระวังหยานนะหยานค่อนข้างจี้จะดีเลย โอ้ยำกับหม่อมยังย่ำไม่โดนเลย
Ultimate.
โอ้ มาเรียบร้อย
Shut down. An ally has been defeated. Enemy double kill.
อ๋อ เร็วหยาน ย้อน แย่งฟาร์มแล้วไปต่อ ครับ ขออนุญาตครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy onslaught.
ทีม มาครับ
Enemy double kill.
พยายามแบกอย่างเต็มที่ครับผม
An ally has been defeated. Shut down. Enemy ultimate.
เรียบร้อย น่าจะแพ้นะครับพอดีแบบว่าผมมีธุระนิดหน่อยผมก็เลยไปมานะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม
Tower has been destroyed.
เกมนี้แพ้ โอเค รับสภาพได้เรียบร้อยครับผม
บ้านของเรากำลัง
Defeated.
น่าจะจบแล้วนะครับผม พอดีย้อนแย่งฟาร์มดูย้อนครับ โอเคย้อนแย่งฟาร์มเข้าใจได้ แต่เขาฟาร์มทุกหลุมนี่ เริ่มตังหงิดตังหงิดแล้ว โอเคนะครับ ด้วงก็จะเล่นเป็นประมาณนี้ แต่ถ้ายอนไม่แย่งฟาร์มอ่ะชนะไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ สักครู่นะครับ เออมีคน AFK ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้หรอก ผม MVP ด้วย MVP ผู้แพ้นะ เออผม MVP ผู้แพ้ซะด้วย โอเคครับผม ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ